งานเดินกินถิ่นนาเกลือพัทยาปีนี้จะมีถึงวันที่ 25 มกรานะจ๊ะแล้วก็มีแค่วันเสาร์อาทิตย์นี้เรามารอบที่ 2 แล้วนะ แกงส้ม มีสะเดาน้ำปลาหวานด้วย มีหมึก จะเป็น3รสข้าวซอย น้ำเงี้ยวก็มีนะจ๊ะข้าวหลามหนองมน
เอาเป็นข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวคะ อันนี้เป็นคีนุค่ะลูกค้า
ชินุไข่หมึกห่อใบตอง
10 บาทจ้า
โอ้มีน้ำจิ้ม2แบบเหรอคะ
มีซีฟู้ดกับหวาน
แกงส้มไข่ปลาไข่ปลาแบบร้านนี้มีปากหมึกด้วยอยากกินปากหมึกอุ้ยนกเต็มเลย นี่ริมทะเลอย่างนี้เลยนี่เรานั่งกินบนสะพานนะนี่ราดน้ำจิ้มไปเลย หมึกไข่ห่อใบตอง ว้าว เนื้อไข่หนึบๆ สวัสดีจ้าตอนนี้เราอยู่กันที่งานเดินกินถิ่นนาเกลือพัทยาปีนี้จะมีถึงวันที่ 25 มกรานะจ๊ะแล้วก็มีแค่วันเสาร์อาทิตย์นะเริ่มตั้งแต่ตอนเย็นเลยอันนี้เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็นเดี๋ยวบอกก่อนว่าอันนี้เรามารอบที่ 2 แล้วนะรอบที่แล้วอ่ะเราเพิ่งมาใช่ไหมเราเดินแค่ฝั่งหนึ่งแล้วยังเห็นว่ามีอาหารที่แบบน่าสนใจอ่ะอีกเยอะเลยก็เลยวันนี้มาอีกรอบหนึ่งแต่ว่ารอบนี้เราจะเดินอีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่เรายังไม่เดินฝั่งทางนี้นะแล้วก็เรื่องที่จอดรถนะจะมีฝั่งทางนี้ที่เป็น ตลาดลานโพนาเกลือนะก็จะมีอาคารจอดรถก็น่าจะจอดได้แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปเพราะว่ารถเรามีหลังคานิดนึงเนาะส่วนของเราอ่ะจอดอยู่ตรงข้ามศาลนะในศาลก็จอดได้แต่ว่าวันนี้ศาลเต็มนะ ครั้งที่แล้วอ่ะเรามาวันเสาร์เนาะใช่ไหมครั้งที่แล้วเรามาวันเสาร์วันเนี้ยเรามาวันอาทิตย์รู้สึกว่าวันอาทิตย์คนจะเยอะกว่าวันเสาร์มากเลยมา เริ่มกันละ น้ำผลไม้
เอามาให้ดูด้วย
คอฟเฟิล แป้งครัวซอง ทำใหม่ๆเลย ก็ร้านนี้เรากินแล้ว เพราะนั้นเราเดินเลนนี้เนาะแล้วก็ลัดออกไปทางโน้นนี่ร้านนี้ขนมอร่อยนะแล้วก็สวยด้วยวันนั้นเรามากินแล้ว แม่นิดขนมไทยนะอร่อยนะร้านนี้อร่อย อยู่ทางเข้าเลย
นี่ก็อร่อยกินแล้ว
ใช่เป็นขนมสมัย นักรบ
สมัยก่อน
ใช่ขนมอาหารสมัยก่อน เป็นข้าวตังหรืออะไรอะเนาะ
ไหมสับปะรดพร้อมทาน
คอหมูย่าง
ได้ไหมเอา
คอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว
แม่เลือกมาแม่เลือกมา
ซาคูข้าวเกรียบปากหม้อ
เกี๊ยวหมูเล่นปลาเส้นจ้า
เกี๊ยวปลาเส้น ลูกชิ้นจัมโบ้ จัมโบ้จริง เอาวันนั้นเราก็ซื้อร้านนี้เนาะ ทะเลวันนั้นเราซื้อ กุ้งกับ แซลมอนแล้วก็ยำขาไก่ ร้านนี้ก็อร่อยนะน้ำจิ้มแซ่บร้านนี้ ยำในเบิร์ดเขาจะมีห่อหมกด้านหน้าแต่ห่อหมกปลาอินทรี ไปจับ ร้านนี้เราก็กินแล้ว <laughs> เป็นหมึก เป็นหมึกสดทอด หมูกรอบ คางกุ้ง แมงสะดิ้ง แมงกะชอน หอยจ้อกุ้งทอด หมี่กรอบ หอมมากก็จะมี โต๊ะมีที่นั่งให้นั่งนะแล้วก็จะมีเวทีรู้สึกว่าจะมีหลายเวทีอยู่นะแล้วก็ที่นั่งเนี่ยก็จะมีหลายช่วงอยู่แล้วก็จะมีการแสดงด้วยนะ วันนี้เราจะเดินฝั่งนี้ ฝั่งนี้เรายังไม่ได้เดิน ถ้าไม่อยากเดินคนแน่นต้องมาช่วงเย็นนะเพราะว่าตอนเราเดินกลับเนาะพี่อุ๋ยคนเยอะมากแน่นมากตอนดึกอะ
เราจะเดินสวนไม่ได้นะ
ตอนค่ำอะแพนเค้ก
สะเดาไหมคะชุดละ50 บาท
แกงส้ม สะเดาน้ำปลาหวาน มีสะเดาน้ำปลาหวานด้วย โอ้ขนมจีนน้ำยาปู หมึกนี้น่ากินอ่ะนี่เอา
ย่างแล้ว
หอยแมงภู่
หอยแมงภู่กับอันนี้หมึก
10 บาท
เอาหมึกสองแมงภู่หนึ่งค่ะอ๋ออันนี้จะเป็นสามรสค่ะโอ้มีน้ำ
เอาสองไม้เหรอ
ค่ะหมึกสองหอยหนึ่งค่ะ
หอยสองก็ได้ครับมันเลย
เอาใส่ไปแล้วไม่เป็นไรค่ะเอาสองก็ได้
สองก็ได้ครับสองก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ใส่มาใส่มาไม่ต้องชุบมันจะใส่พริกเกลือ
นี่ อ๋อถ้าเป็นคนกินเผ็ดได้นี่คุณป้าจะ
ถ้า ได้จะอร่อย
แนะนำ
เพราะมันจะสามรส
เอ๊ะใส่ ข้างล่างนี่สามรสข้างบนนั่นคืออันที่ราดใหม่นั่นคือแซ่บ
ปีนี้เพิ่งได้ขายธรรมดา
<laughs>
ไม่ไหวอะขายข้าวไม่ไหว
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะข้าวซอย น้ำเงี้ยวก็มีนะจ๊ะ น้ำเงี้ยวข้าวซอยอุ้ยน้ำเงี้ยวน่ากินมากเลย น้ำพริกอ่อง ลาบหมู บะจาง ข้าวโพดปิ้ง ชาใต้โกโก้ เรามาเร็วนะ <laughs> ร้านบางร้านยังไม่ตั้งนะแต่ว่าคนก็เดินเยอะแล้วนะ แซลมอน
มีคุกนาทีครับ
มีไก่ฉีก เผือกทอด หอม
กลม
ไส้กรอก ไส้กรอกย่างใหม่ๆหอมๆเลย ยำหัวปีใส่หนังหมู
ขนมตาลไหมจ้ายำหนังหมูไหมจ้าลองชิมได้นะ
ยำหัวปี พริกย่าง
พริกทะเล
มีข้าวหลามหนองมน นี่ข้าวหลามหนองมนจะเป็นอย่างนี้
เอา
อันนี้จะเป็นไส้กลางมีถั่วเผือกมะพร้าวมันม่วงไม่มีไส้ค่ะ
เอาถั่วดำอันเดียวครับ
ได้ค่ะเอาเป็นข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวคะ
ข้าวเหนียวดำ เอาถั่วดำครับ
เขามีหลายหน้าเลย ข้าวเหนียวดำถั่วดำเหรอที่พี่เอาอ่ะ
อ๋อ ข้าวเหนียวดำถั่วดำถั่วดำข้าวเหนียวดำ
พี่เอาอะไร ข้าวเหนียวดำถั่วดำ
เก็บตังค์ครับ
อุ้ยเขามีขนมจากด้วยนะ ขนมจากก็มี ค่ะหมูหันเป็นตัวก็มีนะหมูหันมาเป็นตัวเลย แมงกะพรุน เต้าหู้ เต้าหู้กระดานเต้าหู้พะโล้ถุงยาจีน อ๋อเป็นเนื้อพุดดิ้ง
เต้าหู้ญี่ปุ่น
เต้าหู้ คินุ
แต่พี่ชอบเนื้อแบบนี้อะ
อันนี้เป็นคีนุค่ะลูกค้า
คินุ
อะไรนะ
ค่ะเอาอันนี้ค่ะอันนี้คือเป็นข้างในเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ข้างในก็จะนุ่มค่ะ แต่อันนี้จะกรอบ
อ๋อ กรอบแล้วก็นุ่มอันนี้กรอบนอกนุ่มข้างใน
ใช่แต่อันนี้เนื้อจะละลายไปเลยค่ะ
เอา ค่ะเอานี้เนาะ
เอานี้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณลูกค้ามากนะคะลูกค้า
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะลูกค้า
ลอนตาลตาลอ่อน แบบแกะแล้วก็มี หมูสะเต๊ะ
ถูกไหมครับร้อนๆเลยครับ
บาร์บีคิว บาร์บีคิวกุ้งด้วย นี่ มันฝรั่งมันฝรั่งแบบเกลียวอ่ะ คิวยาวมาก เขาทำสดๆเลย
อะไรดีจ๊ะ
ห่อหมกทะเล ย่างหลังร้านอย่างนี้เลยนะ
เลือกได้เลยนะคะ
ค่ะ เมนูเส้น
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวก็มีนะครับ
ไส้กรอก หมึกไข่ ไข่หมึก ไข่หมึกห่อใบตอง
10 บาทจ้า
หมูย่างห่อใบตองน่ารักดีจัง
น่าสนใจมาก
กี่ไม้ดีจ้า
นี่หอมหอมใบตองมากเลย
พี่กินสาม
เอา5 ไม้ค่ะ
ล่างหรือเทียมหน่อยก็จะแกะ
มันเริ่มหอมแล้วก็แก้ว
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวก็มีไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยว
โอ้มีน้ำจิ้ม2แบบเหรอคะ
มีซีฟู้ดกับหวาน
ซีฟู้ดกับหวาน
เป็นส่วนผสมทางร้านเลยค่ะ
เอาผสมได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> อยากกินแล้วสุดทางนู้นจะเป็นที่นั่งแล้วก็มีวิวทะเลแล้วก็มีเวทีด้วย บรรยากาศดีมากตรงนั้นน่ะไปเดินไปให้สุดเลยแมงกระพรุนหัวกระสุนก็มี สาหร่ายพวงองุ่นไม่ได้กินนานแล้วเนาะสาหร่ายพวงองุ่น ยำ หมึกย่าง ผลไม้ก็มีนะผลไม้สด ชมพู่มะม่วงส้ม แมงกระพรุนน้ำมันงา ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนทำใหม่ๆเลย
หน้าถนนหรือยัง
ปลาย่างเป็นตัวห่อใบตองอย่างนี้เลย
ไกลไหม
ไส้กรอก แกงส้มไข่ปลาไข่ปลาแบบ หมี่คลุก เกาลัดคั่วใหม่ๆเลย หอมๆเลยอะ เบเกอรี่ก็มี
ไม่ใช่ อันเนี้ยพี่จะเป็นบราวนี่สตรอเบอรี่
ครัวซอง เครปเค้กบราวนี่
มัสมั่นผัดพริกถั่วเลยจ้า
ผัดพริกถั่วหมูมัสมั่น เบื้องยวน ขนมเบื้อง
ร้านไหนล่ะ
มีกระต่ายด้วย
กัดกัด
มีหมูด้วย อุ๊ยอุ๊ย <laughs> น่ารักมากเลย มีไก่ด้วย ใกล้ถึงที่นั่งแล้ว อุ้ยร้านนี้มีปากหมึกด้วยอยากกินปากหมึกอันนู้นปากหมึกใช่ไหมคะอันนู้น
ใช่ค่ะ ปากใหญ่50ปากเล็ก30จ้ะมา20ค่ะ20 บาทหมดเลยพี่
นี่ของเราสั่งแล้วเอาตัว120 1ตัวแล้วก็ปากไม้ใหญ่ นี่เราเอาหนูเอาปากหมึกไป ไม่ได้กินปากหมึกนานมากชอบกินมากปากหมึก ร้านอยู่ตรงที่นั่งตรงบนสะพานเลย ค่ะได้แล้วร้านนี้คนรุมมาก ด้านบน อุ้ยนกเต็มเลย วันนี้นกมาเต็มเลยอ่ะ โหพี่อุ๋ยตั้งข้างหน้าเลย โต๊ะหน้าเลยเหรอคะ จองตั๋วโต๊ะหน้าเลยเหรอคะนี่หน้าเวทีอีกแล้ว
มารอฟังวงใหม่วันนี้
อ๋อ หน้าเวทีเลย
นักร้องเข้ามาเร็วเดี๋ยวนี้
นี่ริมทะเลอย่างนี้เลยนะ
อันนี้น้ำมันน้อยกว่าคราวที่แล้วที่เรามาแล้วนกมันก็เยอะกว่าเดิมด้วย
เนาะวันนั้นไม่มีนกตรงนี้นกน่าจะมากินปลา
คราวที่แล้วพี่เห็นเขาเดินน่ะ น้ำครึ่งเอวเลย
ว้า ไปหิวแล้ว
หิวแล้วเหมือนกัน
<laughs> ไป หมึกไข่ห่อใบตองนะ นี่ ปอเอาปากกับตัวเล็กมาหนึ่งตัวนะพี่หวิ อันเนี้ยหมึกอันนี้คนละร้านนะ อันนี้ซื้อหน้าตรงตีนสะพาน
ว้าวมาเริ่มเลย
เปาน้ำจิ้มอันนี้ใส่นิดนึงเนาะ ว้าว
นี่
อันนี้เต้าหู้ คินุเนาะ เต้าหู้ญี่ปุ่น
ใช่ไหมตอนแรกพี่ได้ยินว่าขี้นก
บอกว่า
พี่ก็งงอะไรว่าขี้นกพี่ก็ยังไม่ถามเอามาก่อน
<laughs> ทำไมถึงคิดแบบนั้น
อะไรวะขี้นกอะไรวะ
ราดเลยเนาะนี่ราดน้ำจิ้มไปเลย เริ่มกันที่เต้าหู้กันละกันอยากกินเต้าหู้มากเพราะว่าดูเหมือนว่าข้างนอกจะเป็นแบบหนึบๆแต่ข้างในอ่ะน่าจะแบบ นิ่มๆ ข้างในแบบ ข้างในจะเป็นแบบนุ่มๆเลยอ่ะนุ่มละมุนมาก หอมกลิ่นเต้าหู้แบบหอมอ่อนๆหอมแบบหอมละมุนอ่ะ อร่อยอ่ะ
มา
ข้างในละมุนมาก
อืมละมุน
มันไม่ได้เป็นกลิ่นเต้าหู้แรงอ่ะ
อืม อืม
แบบเต้าหู้แบบเต้าหู้เบาๆ
นิ่มมาก อืมละมุนมาก
แล้วกลิ่นไม่แรง อร่อยน้ำจิ้มก็อร่อย
มันละมุน นุ่มมากๆอ่ะ มันละมุนมันนุ่มมันไม่หยาบเลยนะ
ข้างในจะเป็นเนื้อแบบยังไง
อืม เต้าหู้ขี้นก อ๋ออะไร
<laughs> ขี้หนู
ขี้นกอ๋อ
<laughs> เต้าหู้ขี้หนูญี่ปุ่น มือแล้วนะ
<laughs> อร่อย อืม
ติดใจอะดิ
มันละมุน
มาต่อกันที่หมึกย่าง เอาไข่หมึกกันนะ
ไข่หมึกย่างใบตองอ่ะ
อันนี้เป็นไข่หมึกย่างห่อใบตอง
อืม
คำเดียวหมดแล้วคำเดียวอ่ะ หอมกลิ่นย่างกลิ่นใบตอง ตัวข้างนอกอ่ะ มันจะหนึบ เนื้อไข่หนึบหนึบ อร่อยอ่ะ
อันนี้ไม่เคยกินนะแบบใบตองแบบนี้ไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคยกินแบบห่อใบตองเนาะเขาก็ขยันมาห่อเนาะเอาเล็กๆก็มาห่อใบตอง
อืม
แล้วก็รอให้มันสุกใช่ไหมแล้วก็แกะใบตองออกแล้วก็ย่างอีกทีหนึ่งเนาะ
อืม ย่างซ้ำย่างสองรอบ อืมหอม
หอม <laughs> เห็นไหมพูดเหมือนกันเลยมันจะหอมกว่าที่ไม่ห่อใบตองมากเลย
อืม
เคยกินอยู่แบบเนี้ยแต่ไม่ห่อใบตอง
ก็ ไอเดียนี้ดีมาก เอาไปทำขายกันได้ครับ
อันนี้หอม แล้วจะเป็นแบบหนึบๆเป็นหมึกอีกร้านหนึ่งที่อยู่ตรงตีนสะพานที่เราจะมานั่งเนาะ
อืม
ปอตัวมาตัวหนึ่งแล้วก็ปากหมึกปอปากหมึกมาด้วยนะพี่อุ๋ยปากน่าจะอยู่ข้างล่าง ไม่ได้กินปากหมึกนานมากแล้วเนาะ
มาทะเลก็เน้นปลาหมึกหน่อย
กินหนวดก่อนละกัน หมึกกรุบหมึกดี เอาหนวดนะหนวดมันกรุบมากเลย
เอาหนวดหนวดหนวด ลองหนวดลองหนวด มา ไม่หนวด เป็นไง
หนวดกรุบกรุบ
อืม สด
ปากหมึกไม่ได้กินนานมาก ปากหมึก อันนี้ปากปอบอกว่าไม่ให้หั่นนะปออยากกินแบบ ปากที่เป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้เป็นก้อนๆนี่เลยเหรอโอ้โหปากมันใหญ่มากนี่ตัวเท่าช้างมันเนี่ย
ใช่ <laughs> ปากมันจะแบบเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
อันนี้ตัวมันใช่ไหม
ใช่ตัว
ตัวหมึก นี่น่าจะนุ่มๆเลยแหละ
นี่ตัว
อืม
ลมเย็นมากเลย นี่เรานั่งกินบนสะพานนะ ปกติรถขับบนสะพานนี้แต่อันนี้เขาปิดสะพาน คิดว่า หมึกอีกแล้ว กินหมึกอีกแล้ว
อันนี้เป็นหมึกแห้งหรือหมึกอะไรหมึกแห้งเหรอ
วันนี้กินหมึกอีกแล้ว อันนี้หมึกแห้งรู้สึกว่าวันนี้หนักหมึกนะ อุ้ยหนวดหลุด น้ำจิ้มเป็นอารมณ์แบบสามรสแล้วก็เป็นหมึกแบบ หมึกแห้งอ่ะ
อือหือ
อร่อย
ไหนไหนมาลองซิมาลองซิ
ตัวหมึกมีความเค็มๆ
อืม น้ำจิ้มอร่อยมากเลย
น้ำจิ้มอร่อยแล้วเคี้ยวๆหมึกตัวในหมึกอ่ะจะเค็มหมึกอ่ะจะเค็มอย่างเดียวแต่ตัวน้ำจิ้มอ่ะจะอร่อยมันมีสามรส น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานเค็ม นี่เป็นหอย แมลงภู่ หอยแมงภู่ ไม่เคยกินหอยแมงภู่แห้งๆแบบนี้เลย
ฉันอยู่หรือเปล่า วันใด
อร่อยนะ
วันหนึ่ง
ใช่
เกิดไม่รักใจ
ไม่เคยกินหอยแมงภู่แบบนี้
อยากจะรู้ ไม่ต้องกลัวจะทิ้งไป แค่เพียงอยากเข้าใจ
ร้องเพลงถูกใจพี่อุ๋ยสิ
อยากจะรู้
เธอจะรักฉันอยู่หรือเปล่า
วันใด
90
90ยุค90 นะเพลงยุค90นะถูกใจพี่อุ๋ยเลย
90 ของจริง อันนี้เป็นข้าวหลามหนองมนครับ
ข้าวหลามช็อตข้าวหลามหนองมน
ข้าวหลามช็อต ใช่ครับ
เขาจะเป็นอย่างนี้นะเอกลักษณ์ของข้าวหลามหนองมนก็คือจะเป็นถ้วยเขาเรียกอะไรนะเป็นกระบอกที่แบบไม่ได้ปิดฝาอย่างเงี้ย
โอเคครับลืมครับสวัสดีครับ
อันนี้ใครพูดกับผม
ต้อนรับเข้าสู่ช่วง คุณอุ๋ยรีวิวครับ
<laughs> คุณอุ๋ยรีวิวมาแล้วอีกแล้วค่ะ
มาอีกแล้วต้องคุณอุ๋ยด้วยนะ
คุณอุ๋ยด้วยนะคะ
ต้องคุณ
<laughs> ว้าว
เดี๋ยว เรามีสองวงนะครับผมเดี๋ยวนี่ร้านคำเนี่ยผู้มีเกียรติจะเพิ่งไปไหนนะครับผมนะเดี๋ยวสองวงเนี่ยให้รับจบแน่นอนนะครับผมนะ
พี่อุ๋ยถั่วดำมาใช่ไหม เป็นข้าวเหนียวดำ
อื่นอยู่ไหมครับ
ถั่วดำใช่ไหม
ต้องขออภัยด้วยที่เขียน
อร่อย
ใครด้วยเพลง
หวานมันใช่ไหม
หวานมัน
สองสามเพลงนะเอางานจากพี่ตู่
หอมกะทิ ถึงทุกอย่างเลยหวานมัน ดูข้างในดิ อือหือ อร่อยมาก
ของหวานยกให้คุณอุ๋ยเลยค่ะ <laughs> วันนี้ก็พาทุกคนมาเดินชิวๆเดินกินถิ่นนาเกลือนะจ๊ะคลิปหน้าอยากให้พวกเราพาไปเที่ยวที่ไหนแนะนำกันเข้ามาได้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีจ้า บ๊ายบาย